หน่วยร่างกายของเรา สายชั้นปฐมวัย โรงเรียนสนามบิน
นิทานเรื่องกระดุกกระดิกกระด๊อกกระแด๊ก ยายเช้าเวลาหาวก็จะชอบทำปากกว้าง เวลาหัวเราะก็จะชอบทำปากกว้าง เช้าวันหนึ่งยายเช้าไปนั่งอยู่ที่หน้าบ้านกำลังหาวปากกว้างก็มีตั๊กแตนตัวหนึ่ง บินเข้าไปในปากของยายเช้า ว้าว ยายเช้าไม่รู้จะทำยังไง ก็ได้แต่งับปากแล้วก็กลืนตั๊กแตนลงไปในท้อง แต่ตั๊กแตนก็ไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงวิ่งไปหาเพื่อน และไปถามเพื่อน เพื่อนจึงบอกว่าให้ยายเช้ากลืนนกลงไปในท้อง ยายเช้าจึงไปจับนกที่ต้นไม้มาหนึ่งตัว แล้วก็กลืนนกลงในปาก เพื่อไปจิกตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนก็ไม่ตาย ตั๊กแตนก็ดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงวิ่งไปหาเพื่อนแล้วไปถามเพื่อนอีกว่าทำยังไง เพื่อนจึงบอกยายเช้าว่า ให้ยายเช้ากลืนแมวลงไปในท้อง แมวหนึ่งตัวยายเช้าก็ไปจับมา แล้วก็กลืนแมวลงไปในท้อง เพื่อที่จะให้แมวไปกัดนก นกไปจิกตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ตั๊กแตนก็ดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าจึงไปถามเพื่อนอีก เพื่อนจึงบอกให้ยายเช้ากลืนหมาลงไปในท้อง ยายเช้าก็ไปจับหมามาหนึ่งตัว แล้วก็กลืนหมาลงไปในท้อง เพื่อให้หมาไปกัดแมว แมวไปกัดนก นกไปจิกตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย ตั๊กแตนมันยังดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าก็จึงไปปรึกษาเพื่อนอีก เพื่อนจึงบอกให้ยายเช้ากลืนเสือลงไปในท้อง เสือโคร่งหนึ่งตัวลงไปในท้องของยายเช้า เพื่อที่จะไปกัดหมา หมาไปกัดแมว แมวไปกัดนก นกไปจิกตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าเห็นเช่นนั้น ยายเช้าก็จึงไปปรึกษาเพื่อน เพื่อนจึงบอกให้ยายเช้ากลืนช้างลงไปในท้อง ยายเช้าจับช้างมาหนึ่งตัวอ้าปากกว้าง แล้วก็กลืนช้างลงไป เพื่อที่จะให้ช้างไปทับเสือ เสือไปกัดหมา หมาไปกัดแมว แมวไปกัดนก นกไปจิกตั๊กแตน แต่ตั๊กแตนก็ยังไม่ตาย มันดิ้นกระดุกกระดิกกระดอกกระแดกอยู่ในท้องของยายเช้า ยายเช้าไม่รู้จะทำยังไงจึงไปปรึกษาเพื่อนอีก เพื่อนจึงให้ยายเช้าดื่มน้ำ ยายเช้าจึงดื่มน้ำเข้าไป แก้วที่หนึ่ง แก้วที่สอง แก้วที่สาม แก้วที่สี่ แก้วที่ห้า แก้วที่หก แก้วที่เจ็ด แก้วที่แปด แก้วที่เก้า แก้วที่10ยายเช้าดื่มน้ำลงไป10แก้วเยอะมาก ทำให้เจ้าตั๊กแตน บินออกมาจากปากของยายเช้า ตามด้วยเจ้า นก ก็จะบินออกมาจากปากของยายเช้า ตามด้วยเจ้า แมว ตามด้วยเจ้า หมา ตามด้วย เจ้าเสือ แล้วก็ช้างออกมาจากท้องของยายเช้า เห็นไหมคะเด็กๆว่าเวลาที่เราหาวอ้าปากกว้างๆหัวเราะปากกว้างๆมันจะมีสิ่งของหรือแมลงเข้าไปในปากของเราเด็กๆดูยายเช้าเป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องรู้จักปิดปากเวลาไอ เวลาหาว เวลาจาม เวลาหัวเราะนะคะ สวัสดีค่ะ